ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ CFMOTO ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามามากมาย หลังจากที่ CFMOTO ได้มีการเปิดตัวและเปิดจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ปรากฏว่ายอดจับจองนั้นสูงเกินความคาดหมายถึง สองร้อยสิบสอง คัน โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ รุ่นก็คือ สองห้าศูนย์ เอ็น เค Standard สองห้าศูนย์ เอ็น เค เบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์สูบเดียว สองร้อยห้าสิบ ซีซี และ สี่ร้อย เอ็น เค เครื่องยนต์สองสูบเรียง สี่ร้อย ซีซี หกห้าศูนย์ เอ็น เค และ หกห้าศูนย์ เอ็ม ที สองสูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งก็ปรากฏว่าเจ้า หกห้าศูนย์ เอ็ม ที Sport Touring มียอดจองสูงสุดอันดับที่หนึ่ง รองลงมาก็คือ สองห้าศูนย์ เอ็น เค นั่นเองครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า CFMOTO นั้นมีแผนพัฒนาเครื่องยนต์ V-Twin หกร้อยห้าสิบ ซีซี จริงหรือไม่ หลายคนอยากได้เครื่องยนต์แบบนี้เพราะว่าเน้นแรงบิด เน้นกำลังในการออกตัว และชอบดีไซน์ของเครื่องยนต์แบบนี้ในแบบของ V-Twin หรือว่า วี สอง สูบนั่นเอง จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ CFMOTO นั้นมีแผนพัฒนาร่วมกันกับ เค ที เอ็ม แต่ว่าเครื่องยนต์ เค ที เอ็ม แบบ V-Twin นั้นเริ่มตั้งแต่ขนาด หนึ่งพันห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ซีซี หลายคนอยากได้ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีนะครับ ถ้าเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดนั้นเพิ่งเปิดตัวไปก็คือ เจ็ดเก้าศูนย์ Duke หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ถ้าเป็นรุ่น หกเก้าศูนย์ ก็เป็นแบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วนะครับเป็นแคมเดียว เพราะฉะนั้น CFMOTO คงไม่เลือกเครื่องยนต์สูบเดียวของรุ่น หกเก้าศูนย์ Duke มาอย่างแน่นอน ส่วน เจ็ดเก้าศูนย์ Duke สองสูบเรียงนั้นเป็นไปได้ครับ เพราะว่ามี ซีซี ที่สูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ไม่ทับลายกับเจ้า หกห้าศูนย์ เอ็น เค หรือว่า หกห้าศูนย์ เอ็ม ที ที่มีจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ ต้องอย่าลืมครับว่าถ้าหากว่า CFMOTO นั้นเอา V-Twin หกร้อยห้าสิบ ซีซี มาแล้ว ซีซี มันเท่ากันกับ หกห้าศูนย์ เอ็น เค คงไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นแผนพัฒนาของ CFMOTO กับเครื่องยนต์ V-Twin หกร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นจึงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้ เป็นแต่ว่าจะมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ อันนี้เราก็ต้องบอกว่าต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมาก แต่ว่า เค ที เอ็ม นั้นมีเครื่องยนต์อยู่แล้วก็คือ V-Twin หรือว่า วี สอง สูบ หนึ่งพันห้าสิบ ซีซี ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านอยากได้ดีไซน์ของเจ้า วี ศูนย์ สอง เอ็น เค คันนี้ มันคือต้นแบบที่มีการเปิดตัวตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โดดเด่นด้วยดีไซน์โครงถัก truss frame นะครับ เป็นดีไซน์ที่โดดเด่นอย่างมาก เครื่องยนต์ V-Twin upside down หน้าของ Öhlins แผงคอล่างแบบ Triple Clamp swing arm แขนเดี่ยว ดิสเบรกหน้าของ Brembo Radial Mount ดิสเบรกหลังก็ Brembo เช่นกัน ดังนั้นเจ้า CFMOTO เครื่องยนต์ V-Twin หนึ่งพัน ซีซี จะเป็นโมเดลที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าคงไม่ถึงกับเทียบเท่ากับญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปแต่อย่างใด นั้นราคาที่ย่อมเยาวกว่าแน่นอน จะถูกกว่าเท่าไหร่ กระแสข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ